จะต้องเอาตัวถึง เหลี่ยมนี้ก่อนแล้วก็ค่อยหมุนพวงมาลัยตับตับตับและคราวนี้ผมก็บานกินเลนแล้วผมก็เปิดไฟเลี้ยวเอาตัวถึงอุปสรรคอันนี้แล้วก็เลี้ยวพวงมาลัยตับตับตับแล้วก็บานเบียด เนี่ยครับ การโฟกัสอุปสรรคเพื่อใช้ในการเล็ง ผมไม่ได้มองเลยว่าทางของผมอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ มันเลยทำให้ผมหลุดออกนอกทางที่ผมต้องการจะไป แล้วเราควรจะต้องโฟกัสอะไรล่ะ การขับรถครับ เราเนี่ยจะต้องดูจุดที่เราต้องการจะไปแม่นๆแม่นๆเลยนะว่าฉันจะไปจุดนี้ อะไรก็ตามที่ไม่ได้เข้ามาในทางของเรา ถ้าเขาอยู่นอกทางของเขา อยู่ในลู่ของเขาไม่ได้เข้ามาในลู่ในเลนของเรา ไม่เกี่ยวกัน มองให้มันคือเหมือนลู่วิ่งอ่ะมันคือเลนนั่นแหละแต่ผมจะเรียกมันว่าลู่ ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาในลู่วิ่งของเราเกี่ยวไหมต้นไม้อยู่ข้างนอกของมันดีๆ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเสาไฟอยู่ติดลู่เราเลยแต่ไม่เข้ามาเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเขาวิ่งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่เขาอยู่ในลู่ของเขาเนี่ยล้อเขาอยู่ในเส้นเขาเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว เนี่ยครับ โฟกัสแม่นๆอะไรที่ อยู่นอกเหนือจากจุดที่เราต้องการจะไปไม่ใช่ในลู่ของเรา ไม่เกี่ยว